สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้อง เอฟ ซี ช่องเฮียโอ channel สุขุสุขคนครับวันนี้ผมสิพามาดูบ้านน็อคดาวน์ครับของน้องสาวครับของน้องป๊อปหนึ่งฤทัยสายรักครับ พอดีเพิ่นซื้อบ้านมา เป็นบ้านน็อคดาวน์ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นละไปครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับตั้งแต่วิธี เอาลงจากรถครับเขาเอาบ้าน ลงจากรถแนวใด ครับพี่น้องครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชมในกันนะครับพี่น้องคนใดอยากตัดปัญหาเกี่ยวกับค่าสร้างครับบ่ว่าสิเป็นสร้าง เบี้ยวงานหรือว่าสร้างเอาเงินไปแล้วบ่มาเฮ็ดงานให้เนี่ยครับพี่น้องนี่บ้านน็อคดาวน์ตอบโจทย์เลยครับ บ่ต้องไปจ้างสร้างอิหยังมากมายนะครับบอกแค่ว่า ให้เขามาลงให้เตรียมแค่พื้นครับเตรียมแค่พื้นไว้ให้เดี๋ยวเขาจัดการเองเขาครับ บ่ต้องมายากเรื่องสร้างจังสั่นจังสี่เดี๋ยวบางคน เอฟ ซี ทักมามาจมเรื่องสร้าง ให้ผมฟัง เออก็ ก็ได้แค่รับฟังครับมันแก้ปัญหาหยังบ่ได้ครับ นี่แหละครับตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับบ้านน็อคดาวน์ครับ คือซ้ำนี่ก็ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับพร้อมมาติดตั้งให้พร้อมครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งขั้นตอนการเอาขึ้นเอาลงของเพิ่นครับไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเอาบ้านน็อคดาวน์ลงนะครับ บ้านน็อคดาวน์ ตอนนี้ รถเคนเริ่มทำงานแล้วครับก็ ใช้ตะขอเกี่ยว สี่มุม ครับแล้วก็ค่อยๆยกขึ้นครับ ค่อยๆยกขึ้น นี่ครับ เราก็ทำการเทพื้นไว้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่เอาบ้านลง ตอนนี้ยกขึ้นแล้วนะครับ ค่อยๆยก ใช้ตะขอเกี่ยวสี่มุมอ้าวขึ้นยังไม่ได้โยกแล้วโยกแล้ว ครับ นะครับ หลายคนไม่เคยเห็นครับว่าเขาเอาบ้านน็อคดาวน์ลงแนวใด นี่แหละครับตัวอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆขยับเขยื้อน รีบไม่ได้ ยกขึ้นไปแล้ว ก็เห็นง่ายเนาะ ครับ สมือนี่คือยกเอามาเลยครับบ่ต้องไปอิหยังมากมาย แต่มุมของอันนั้นก็ต้องได้ฉากกันนะครับ ครับว่าซั่นก็เอาลงยากครับนี่เพิ่นยกขึ้นให้ได้ระดับเพิ่นก็ค่อยหมุนเอานะครับ หมุนเอาแล้วค่อยๆเคลื่อน ตอนนี้เคลื่อนไปแล้ว โอ้ ทางนี้ อันนี้ต้องยกขึ้นอีกครับยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก ค่อยโยกค่อยเคลื่อนครับ เดี๋ยวนิดนึงครับเดี๋ยวนิดนึง ตอนนี้เสียวลงแล้วครับ กำลังจะเอาลงแล้ว คือว่าเราเตรียมพื้นไว้เรียบร้อยเลยครับเตรียมพื้นไว้เรียบร้อย เผื่อห้องน้ำเผื่ออิหยังทุกอย่างครับ คือวัดระยะมาแล้ว ตอนนี้กำลังสิเอา ลงพื้นแล้วครับขยับออกจากโต๊ะรถ นะครับ ทีมงานเพิ่นก็ชำนาญครับ เนี่ย ค่อยๆขยับลงเรื่อยๆครับ ตอนนี้เฮ็ดฟ้าวบ่ได้ครับ ต้องดึงระยะนะครับ พาไปเบิ่งทางข้างครับ สร้างมันดึง ต้องดึงให้มันได้ระยะด้วยแล้วก็ โยก ดึงแล้วค่อยขยับขยับมาเรื่อยๆ เพื่อตีเส้นตียังไม่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ ตัวบานลงแล้วครับ ตอนนี้ บ้านลงถึงพื้นแล้ว จะเอาลงติดพื้นข้างหนึ่งไว้ก่อน ติดพื้นหนึ่งข้างแล้วก็ ใช้วิธีขยับ ค่อยๆขยับค่อยๆโยกครับ เรียบร้อยป่ะครับนี่ ลงเร็วเรียบร้อยป่ะครับ
บ่มันเขาไปหาสิ
โอ้ต้องเอาเขามาหาเส้นนี่ครับ ตอนนี้ลงถึงพื้นแล้วครับเหลือแต่ขยับให้ได้ระยะเท่านั้นครับ บ้านหลังนี้ก็ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่น ละครับ เอาง่ายๆ สองแสนห้าหมื่น เหลือพันเดียว สร้างกระเตรียมลบเตรียมหยังมาใส่ให้พร้อมครับ กันน้ำหัวลง ในหลังคา ลงใต้หลังคาครับ ตอนนี้จะอวยรถมาทางข้างครับอวยรถมาทางข้างเพื่อสิ สิยก บ้านให้ขยับมาฝั่งนี้ให้มันได้ระดับที่ตีไว้ครับ แต่ปัญหาคือว่าตอนนี้รถติดลมครับก็เลยโยกยากในจักหน่อยแต่ก็บ่เป็นหยังครับเป็นอันนั้นได้อยู่ ตอนนี้จะขยับแล้วครับจะขยับบ้านให้มันตรง ช่างอยู่ข้างบนเอาตะขอของรถเคนเกี่ยว
ถามหลายคนหลายมันเก็บบ่เซา
ได้ระยะแล้วครับ สิยกขึ้นแล้วก็ขยับ สายตึงแล้ว สัญญาณช่างบอกว่าให้ดึงแล้วครับ สี่มุมมีแฮนเจอร์ที่เพิ่นเชื่อมไว้ครับ แฮนเจอร์ แฮนเจอร์ก็คือมือ มือจับ เพิ่นเชื่อมไว้ว่าจะโยกโดยเฉพาะครับ ยามนั้นเพิ่นก็สิเจียออกครับ ช่างจับทั้งสี่มุมครับ ขยับเข้าหากัน เริ่มแล้วครับ เอาระดับที่ตีเส้นไว้ อีกนิดนึง ได้ระยะแล้วครับ
เดี๋ยวเหล็กมานำบ่ เหล็กไอ้น้อยไหม
ตอนนี้วางลงแล้ว โอ้โอ้โอ้ ต้องระวังยามมันโยกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องคอยดีครับ เพิ่นย้านมาชนกับตัวรถครับ น่ะ ดึงเลยครับ เป็นใส่วิธีดึงใส่เส้นเลยครับ โอ้ ช่างต้องมีความชำนาญคักเด้อครับ
แรงเข้าไป
ต้องใส่แสลงซอยครับ
ดึงไว้ดึงไว้เลยแดง ดึงไว้ดึงไว้
ใส่วิธีเอาแสลงงัด เอาแสลงงัด ลงเส้นนะครับ ชิด
เส้นเส้นทางนั้น
เรียบร้อย
เอาเอาเอาแต่เส้นเดียวได้ปะ ทางนี้ปล่อยปล่อยซ้ำนี่ได้ปะ ตรงทางนั้นหลายๆกว่าได้ปะ ได้ เออแต่ว่าเส้นหลังมันได้แล้วล่ะ โหทอบ่ โอ้ทอบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมันก็ตัดได้อยู่แล้วมันมันมันบ่ตรงอยู่แล้วครับ มันบ่ได้ตัดเนี่ยกันอยู่แล้ว แต่ว่ารบกวนเอาไอ้เอาแตะของง้อล่ะเพราะว่าพวกผมไม่ได้เตรียมมา ของง้อที่ไอ้เข้าที่แม่สองตัว
ครับลงเรียบร้อยครับ ที่เสาหกต้นครับเสาหกต้นโอ้นี่ครับห้อง สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับ ในด้านนี้ก็สามารถทะลุไปห้องนั่นได้ครับห้องโถงได้ นี่ครับ มีห้องน้ำน้ำโต มีห้องน้ำในตัวด้วย ครับข้างใน พร้อมหมดทุกอย่างครับบ้านน็อคดาวน์ครับราคาสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทหรือสองแสนห้าเนี่ยครับเอาตรงๆสองแสนห้านี่แหละ ประตูเป็นประตูกระจกครับ พร้อมติดตั้งเลยครับสองแสนห้าพร้อมติดตั้งครับ ตัวนี้ก็เป็นบันได บันไดขึ้นเฮือนครับสองขั้น นี่ครับบ้านนอร์ดิก ทรงนอร์ดิกครับ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำครับ นี่ครับ ซ้ำนี่ก็รู้แล้วครับ บางคน ไม่ต้องไปจ้างทรงจ้างสร้างยังหิยาเลยครับเหมามาเธอเดียว จบครับ นะครับสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน สองแสนห้าละไป ครับค่านั้นค่านี่ อีกหลายๆอย่าง สุดยอดครับ ส่ำนี้ก็แจ๋วแล้ว บ่ต้องไปกังวลเรื่องช่างว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เดี๋ยวก็ว่าเอาเงินไปก่อน บ่มาเฮ็ดให้ นี่ครับ ตัดปัญหาเลยครับ บ้านน็อคดาวน์ ตอบโจทย์ทุกระบบเลย ตอนนี้ช่างติดตั้งกระจกเรียบร้อย ติดตั้งกระจกใส่เรียบร้อยครับ เป็นกระจกบานเลื่อน กระจกบานเลื่อน ความสูงเท่าไหร่ครับช่าง
ยี่สิบ
สี่สิบ
ความสูงจากพื้น
จากพื้นขึ้นมาหาโตบ้านสี่สิบครับ นี่ครับ C Channel ใส่ C Channel ครับ เฮ็ด
เอาหลังไหนก่อนครับเอาหลัง
ทนทาน สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง
ประตูเอาเอาหลังไอ้
ครับ ผู้ใดอยากเป็น อ่า อยากเบิ่งเป็นทางเลือกครับ บ่อยากจ้างช่างหลายเที่ยวหลายแนวครับ บ่อยากมีปัญหาเกี่ยวกับค่าช่างค่าหยังก็นี่ล่ะครับ บ้านน็อคดาวน์ครับ ผมแนะนำให้เลยครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แต่ผู้ใดอยากเฮ็ดเองก็เอาไปเป็นแบบเป็นแนวก็ได้ครับ แบบนี้ สวยอยู่เดะครับ น่ารักดีผมว่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ